สวัสดีครับ พบกับช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนนอนครับ ก่อนอาบน้ำนอน สักรอบแล้วครับ คืนนี้ทำท่ามีอาการหนาวๆ ครับ อากาศยับจะเย็นๆ หนาวๆ ครับ จากกลางวันร้อนอยู่ดีๆ ครับ ลมไม่มีนะครับ ดีว่าลมไม่มี แต่ว่าอากาศทำท่าจะหนาว แต่ไม่ถึงกับหนาวมากครับ พอสวยพองาม ถือว่าอากาศดีครับ ก็เดินสักรอบแล้ว ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำครับ นี่หมูยังไม่นอนนะครับ นี่แม่ก็พาออกมาฉี่ครับ ก่อนนอน หมู โอ้ ไปแล้ว ไปไหม ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ก็พาออกมาฉี่นะครับ ครับ เสียงรถไฟตามมาแล้ว บ่าวอีสานครับ หวูดดังแล้ว เสียงหวูดดังแล้ว เสี่ย เดิน เราไปทำงาน ครับ นี่มาดูดีๆ นะครับ อย่าดราม่านะครับ FC ที่ว่าคอมเมนต์มาว่าน้องไม่ใช่หมากลางถนนนะครับ ปล่อยนอนแบบนี้ไม่ใช่นะครับ นี่คือกรงคอกของลูกเด็กนะครับ กว้างนะครับ มาให้เขานอน และถึงที่ที่เขานอนนะครับ เกือบ 10 ล้านครับผม อย่าคอมเมนต์ว่าหมากลางถนนนะครับ มันดูไม่ดีครับผม แต่เพียงแต่ว่าสถานที่ได้มันยังไม่เรียบร้อยนะครับ ถึงไม่อยากจะปล่อยน้องครับ เข้าใจนะครับ FC แต่ว่าคอมเมนต์มาก็ลุงเดียก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ แต่นี่แค่ชั่วคราวนะครับ ลุงเดียก็บอกไปแล้วนะครับ เพราะจะปล่อยให้น้องแบบเล่นเพ่นพ่านเหมือนที่ว่าน้องอยู่ที่ฟาร์มมันไม่ได้ครับ เพราะว่าฟาร์มเขามีรั้วรอบขอบชิดนะครับผม พวกกระดงกระดูกอะไรแบบนี้ เศษอาหารอะไรเขาไม่มีนะครับ เข้าใจนะครับจาก FC อันนี้ที่น้องมานอนนี่คือเป็นพื้นข้างนอกนะครับ แต่ด้านใน นะครับลุงเดียปูอย่างดีนะครับ ด้านในปูอย่างดีนะครับ ครับ หน้าอุ่นแน่นอนครับผม แล้วก็สแลมได้ปิดเรียบร้อยนะครับ นะครับคือไม่ให้ ลมแต่ลมไรมันไม่มีนะครับ นี่ก็รับแล้วครับแต่ว่าเขาแบบนอนไม่ได้จริงๆหรือว่าหนาวอะไรแบบนี้เขาคงไม่รับหรอกครับ เหนื่อยครับวันนี้ เข้าใจนะครับ FC น้องไม่ใช่หมากลางถนนแน่นอนครับ นะครับเหนื่อย <laughs> กับวันนี้ เล่นหลาย หลายไอ้ลูกวัว3-4ตัววัยรุ่นนั้น <laughs> โดนไปตุ๊บหนึ่งครับวันนี้ <laughs> อย่างเสียโดผีก็ด้วย <laughs> โดนไปตุ๊บ นี่ครับ FC ที่ก็นอนนะครับ ก็นอนดีกว่าที่ ลุงเดียแล้วครับ นะครับ ดูได้นะครับ FC ไม่ใช่กลางถนนแน่นอนครับ เข้าใจนะครับ มีคอมเมนต์มาว่าน้องมันมากลางถนนไม่จ่ายนะครับนอนกลางถนนนะ แก่ติดนนครับแต่ว่าบ้านติดนนหลังหนึ่งเกือบ10 ล้านครับ นะ ครับต้านหมดเสียไปไหนเลย มาเร็ว ซึ่งเนี่ยกับ FC จะให้ลุงเดียปล่อยเพื่อครับ เห็นไหมครับ มันเศษวัสดุก่อสร้างนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดครับ ซึ่งปล่อยก็ไม่ได้ครับ ซึ่งน้องเป็นหมาเด็กครับจอบ ดมจอบเลีย เนี่ยเจออะไรที่เขาคิดว่าเขากินได้หรือเป็นของกินเขากินหมดครับซึ่งอันตราย นะครับ คอมเมนต์ตีติ้งได้ครับนะว่า ตรงนั้นตรงนี้ก็ลุงเดียกับปรับปรุงนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาคอมเมนต์แบบนั้นเนาะมันก็ดูไม่ดีนิดนึง เสีย ไป ไปเดินเราสำรวจ ครับ ที่น้องนอนนะครับผมเห็นไหมครับ เห็นนะครับ ที่จริงลุงเดียก็ไม่ใช่อยากพูดที่จริงอยากจะปล่อยผ่านนะครับแต่คอมเมนต์มาหลายรอบเกินครับ ไม่ใช่คอมเมนต์เดียวครับมาคนคนเดียวนะครับแต่ว่าคอมเมนต์มา 4 5 6 ครั้งเลย นะครับ แต่ลุงเดียนำออกไปแล้วนะ ครับ <laughs> ที่คอมเมนต์มาอันไม่เป็นไรครับ แต่ว่าครับดูครับ น้องไม่ใช่นอนข้างถนนแน่นอนครับ <laughs> นะครับ หลังเกือบ10 ล้านครับ แต่สถานที่ไม่เรียบร้อย นะครับ คอมเมนต์พูดว่าลุงเดียได้ครับลุงเดียก็ไม่ใจได้สนใจนะครับ ก็มีครับคนคนเดียวนี่แหละก็คอมเมนต์ดีๆเสร็จก็มาคอมเมนต์ลุงเดียว่าบายดีบายไม้อยู่บ้านน้อง บายนะอยู่บ้านน้องแบบนี้คือมัน ไม่จ่ายครับนะครับผมเนาะ มันฟังอ่านแล้วมันดูตะแหมงตะแหมงครับผม แต่การลุงเดียเลือกที่จริงเลือกจะไม่พูดถึงเลือกจะไม่สนใจนะ แกมาสนใจนิดนึง ว่าว่าดีๆมากกลางถนน มันไม่จ่ายครับ ประกบผมอย่างดีเหมือนกันครับกับลูกเด็กแต่เพียงลูกเด็กกันนอนในกับลุงเดียกับป้านางนะครับเพราะว่าเขาต้องระวัง นะครับ แกเขาต้องระวังครับเพราะว่า เขาอยู่ในช่วงผู้ในอายเขาเป็นผู้ป่วยครับผม ต้องรักษาครับ ตึงปล่อยให้เล่นปล่อยให้แบบเหมือนดีๆหรือว่าเหมือนเสียโดไม่ได้ครับ นะครับ เพราะว่าคุณหมอบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาไปกัดซ้ำอีกที่ก็โดนกัดซ้ำอีกที่กันทีนี้ยาที่รักษาไป รอบแรกมันจะดื้อยาครับ เข้าใจนะครับ ทีนี้พอดื้อยาทีนี้ก็คือทุกเปลี่ยนยาตัวใหม่ รักษายากขึ้นครับ แค่นั้นเพราะว่าช่วงนี้ตรวจอะไรทุกอย่างใบพ้นตรวจได้ออกมาแล้วคือขาดีหมด เพียงแต่ว่าน้องยังมี เชื้อไวรัสอยู่นิดน้อยก็รักษา ให้หายขาดก่อนครับแล้วก็น้องก็ได้เล่นปกติครับพอหายขาดแล้วก็ถามก็ว่าจบกันไปครับ จะไม่รับเชื้อเพิ่ม เข้าใจนะครับ FC ก็เนี่ยครับ จะให้ลุงเดียพูดว่าพรือครับ เห็นไหม คือบ้านมันยังเป็นสถานที่ก่อสร้าง เห็นไหมครับผม มันยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ทีครับ ก็อีกไม่นานนี้แหละครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ อีกไม่นานแล้วก็จะจัดส่วนไหนของเด็กๆ ส่วนไหนของแบ้น้อยนะครับ คอกวัวได้ก็ยายก็บอกอยู่นะครับผม ถ้าคนที่คอมเมนต์ที่ว่านั้นก็คือดูทุกคลิปได้ครับ คลิปทีมหลังบ้านมีบอกหมดทุกคนครับ นะครับผม เพราะว่าทุกคนก็บอกหมดครับว่า เสร็จเดือนนั้น ประมาณเดือนนี้เดือนนั้น ยังเป็นสถานที่ก่อสร้าง ยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ ยังไม่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ที ก็ทีมหลังบ้านหรือว่าทีมหน้าบ้านได้ที่เขาถ่ายทำก็มันมีหมด บอกหมดนะครับ อย่าดูนิดๆ แล้วก็คิดแค่สั้นๆ แล้วก็คอมเมนต์แบบนี้นะครับ <laughs> ลุงเดียยังนอนกระต๊อบอยู่เลยครับ ดีๆ นอนบ้านหลังแค่ 10 ล้านไปครับ โอ้ย คอมเมนต์นะครับผม เอาเป็นว่าคุยเสร็จคืนนี้ก็ผ่านพ้นนะครับ หมูได้เข้าบ้านยัง <laughs> เสี่ยโด้ไปแล้วครับ ตะกี้ได้ยินเสียงเด็กเขาเรียก แล้วก็วิ่งหายไปเลย ไม่พักได้ทำงานแล้วคืนนี้เสี่ย
มา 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 มา
เอาครับ สำหรับคืนนี้นะครับ แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ป้านาง ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันหมดครับผม ฝากติดตามด้วย คุณนายครับ ราตรีสวัสดิ์ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ Tomorrow นะครับผม สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม